คุยลั่นสนั่นซอย 8 อุ๊ย เบอร์แปลกๆโทรมาเบอร์ใครเนี่ยมีตั้งหลายตัว สงสัยต้องใช่แน่เลย ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ บริษัทดีเซลยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ
มีการจัดส่งพัสดุจากเชียงใหม่ไปประเทศจีนนะคะ
ยังไงนะคะ
ในข้อมูลนะคะมันคือว่าคุณลูกค้าส่งไปจีนนะคะรบกวนสะดวกแจ้งเป็นชื่อนามสกุลไหมคะ
ชื่อดิฉันนะคะเตรียมปากกาจดเลยนะคะเตรียมปากกาจดค่ะ กงคงยองยองค่ะ ใช่ค่ะกงคงยองยอง วิ มาอ่านวางสายแหม ฉันยังเล่นไม่สุดอีกพวกนี้รู้จักฉันน้อยไปเลย
อะไรคะคุณน้องขาบ่นอะไรคะแล้วชื่อใครคะแล้วใครโทรมาคะใครคะกงคงยองยองคุณพี่อยากรู้มากเลยค่ะอยากรู้
ก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไงคะพี่โทรมาบอกว่าหนูมีพัสดุผิดกฎหมายเนี่ยจะให้หนูโอนเงินไปให้ด้วยนะคะเนี่ย
ยังไม่หมดอีกเหรอแก๊งพวกเนี้ยแล้วหนูรู้ได้ยังไงกันล่ะว่ามันเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ก็หนูอะค่ะไปหาอ่านดูในจุลสารออนไลน์สบสซอย 8เขามีความในเรื่องนี้แจ้งให้พวกเราทราบอยู่ค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างอะในจุลสารอะ
มาค่ะมาอ่านกับนี่ค่ะอ่านเลยค่ะนี่ค่ะ
อ๋อหลอกทั้ง บอกว่า พัสดุผิดกฎหมายอ๋อหลอกว่าได้รับรางวัลก็มี
ใช่ ใช่ค่ะพี่
โอ้หลอกเรื่องประกันก็มีเหรอเนี่ยโอ้โหมาทุกมุกเลยนะเออดีมากเลยเนี่ยเอ้ยแล้วเขาบอกให้โหลดแอปอะไรไว้ด้วยนี่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
Who's Call อะไรเนี่ยเผื่อเอาไว้เช็คด้วยเนาะเออดีดีดีมากเลยจุลสารออนไลน์สบสซอย 8เนี่ย
ใช่ไหมคะ
อืม เออเนี่ยนี่ดีมากเลยนะที่หนูเนี่ยนะใช้สติเซฟสตางค์นะไม่โอนเงินให้พวกมันนะไม่อย่างนั้นละหมดเนื้อหมดตัวแน่เลยนะน้องหมีซอย 8
ใช่ค่ะคุณพี่อย่าโอนเงินของเราออกไปให้ใครทั้งนั้นค่ะ
คุ้นๆจังเลยนะเหมือนเป็นเพลงอะไรเลยเนาะ <laughs>
ใครโทรกันมานักหนาใครโทรกันมานักหนาบอกเลยน้องจ้าอย่าโอนอย่าโอน
แต่ว่าเจ้าเนี้ยหนูต้องโอนให้นะคะไม่ใช่มิจฉาชีพ
ใครคะพี่หนูต้องโอนเงินไปให้ใครอีก
พี่ไงคะ
ทำไมคะ
ยืมพี่ไปเมื่อสิ้นเดือนน่ะยังไม่ได้คืนพี่เลยนะคะพี่ไม่ลืมนะคะคุณน้องดอกก็ไม่ได้คิดสักบาทต้องคืนพี่นะคะ
อุ้ยแย่จังเลย โอ้โห เงินยังไม่เข้าเลยเงินเดือนยังไม่เข้าเลย
ยา ไม่ได้เลยค่ะยาทาเล็บพี่จะหมดแล้วพี่ต้องไปซื้อยาทาเล็บด้วยค่ะเนี่ย
เอาไว้เดี๋ยวหนูโอนให้นะคะตอนเงินเดือนเข้านะคะโอเคนะคะเดี๋ยวโอนให้นะคะ เข้าไปดูซิเงินเดือนเข้าหรือยังเนี่ยเจ้าหนี้ตามทวงแล้วเนี่ย
อะไร รีบเช็คเลยรีบเช็คเลยดูซิเนี่ยเดือดร้อนนะเนี่ยฉันจะเอาเนี่ยทาได้ข้างเดียวอีกข้างนึงไม่ได้ทาอะไรเนี่ย
เนี่ยทวงแล้วเนี่ย
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ